อ่าครับ วันนี้เราจะมาถ่ายรายการคนปากฮะคนปากหมาแห่งกิลมัลติเบตกันนะครับ ใครแม่งเข้ามาในกิลแล้วด่ากูเนี่ย
ใครวะ
กูบอกให้นะครับ
ให้ทาย
กูมีแมวเวลแปดสองอยู่ครับ แต่กูลบไปแล้ว ถ้ามึงจะไฟตอนนี้ก็ไฟได้ มึงมาครับหมาเวลแปดเอ็ดสวะสวะครับ ผมบอกให้ครับหมาเวลแปดเอ็ดนั่นน่ะ
อ่า
สวะครับ
พี่ก๊อฟอัดคลิปใช่ไหม
อัดคลิปว่ากูอัดคลิปด่าแม่งเลยครับเนี่ย วูบหมาปากกากเนี่ย
เห็น เนี่ย
มึงปากหมาอย่างเงี้ย มึงมาด่าลูกกิวกูทำไมครับ ถ้ามึงจะตัวตัวกูได้
อะไรเหรอ
แล้วแต่
มึงตัวแล้วก็หาตัว
อ๋อบอกว่าตายตาย
บางทีครับ เวลามันก็ย้อนกลับไปไม่ได้
เฮ้ยมาเป็นกร
เดี๋ยวก็รู้ครับ ถ้าแมว ถ้ากูเจอมึงที่ไหนกูจะฆ่ามึงให้เลยครับ เรารู้เรื่องครับ
มึงคืออะไรเหรอจบยังอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ กูจำชื่อมึงอีกนานครับ แล้วคลิปเนี้ยครับ บอกให้เลยครับ แมว ถ้าแมวผมเวลห้าสิบเมื่อไหร่อ่ะ คอยดูกูจะกดหมาเวลแปดเอ็ดให้ดู กดให้ยับเลยครับ แทงให้ยับเลย แล้วถ้าเจอตัวจริงเนี่ยกูแทงไม่เลี้ยงเลยครับ มีดยังมีอยู่ครับ <laughs> มีดยังไม่ทิ้ง ตั้งแต่มหนึ่งนะ
โหดสาด
ไอ้สัส ปากหมากูไม่ชอบครับ นักเลงคีย์บอร์ดกูไม่ชอบ บอกให้เลยครับ ตามตรง อย่ามา อย่ามาสวะแถวนี้
ลงลง
หาย
เด็ด
เสร็จยังเนี่ย
ไม่ค่อยจะไหวเลยอ่ะ กับไอหมาตัวเนี้ย ถ้าคุณด่ากิวผมกลางครับ
ยัง
มึงไปพีพีล็อกสวอตให้ได้ก่อนครับ ล็อกสวอตที่อยู่กิวนี้ครับ ไปไฟกับเขาให้ชนะก่อนครับ หรือไม่ก็มึงก็ไปไฟกับแนนซี่สองห้าศูนย์แปดให้ชนะก่อนครับ ค่อยมาพูดกับกูครับ บอกให้เลยครับ เนี่ยหรือไม่ก็เนี่ยครับ พี่แบงค์กูเนี่ยครับ เอาให้รอดก่อน บอกให้ครับ เอาคลิปด่าเลย ถ้ามึงจะเป็นพวกเกียร์เอารหัสเพื่อนมาเกียนเขาเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ครับ ทั้งเซิร์ฟจะประนามมึง คอยดู <laughs> ฝันไปเถอะ